สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมเม่พาชิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพาชิมร้านอาหารร้านไหนนะคะ จะมาอัปเดตเรื่องใหม่ๆค่ะ เพิ่งจะผ่านงาน Unpack กันไปเองนะคะ เปิดตัวด้วยกัน 2 รุ่นค่ะสำหรับครั้งนี้นั่นก็คือ S6 Edge Plus นะคะกับ Note 5 นั่นเองกำลังจะมากันแล้วนะคะ เริ่มวางขายวันที่ 21 สิงหาคมนี้ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ เรามาเจอของจริงกันเลยดีกว่าสำหรับ Galaxy Note 5 อยู่ในมือแล้วนะคะ อันนี้ในกล่องเนี่ยก็จะมาพร้อมแพ็คแบบนี้เลยทาดา แต่ว่าเครื่องนี้นะคะเราจะยังไม่ได้เอาออกมา review ให้ดูนะคะ เครื่องนี้ต่างหากค่ะ นี่เปิดแล้วพร้อมเลย ความสวยงามนะคะ ดูค่ะ ฝ่ามือจับได้มือเดียว พอดีมือมากเลยนะคะ มาพร้อมกับ S Pen ตัวใหม่นะคะ ดูวิธีการกดค่ะ คือกดแล้วมันก็จะเด้งออกมาเลย ตึง แล้วก็ความสามารถของปากกานะคะ คือ <laughs> ไว้กดเล่น เหมือนดินสอกดมาก เขาคงแบบว่าคำนึงถึงแบบว่าผู้ใช้แล้วว่าเวลาจะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งต้องคิดใช่ไหมคะ พอคิดเสร็จปุ๊บก็จะกด โหยิ่งกดยิ่งเพลินยิ่งเขียนเลยนะคะ แล้วความพิเศษของอันนี้คือตัว S Pen เนี่ยสามารถเขียนหน้าจอได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขียนได้ยังไงนะคะ จะมีโหมดตึ้งกด จะมีคำว่าเขียนบนหน้าจอค่ะ พอกดปุ๊บมันก็จะแคปหน้าจอเสร็จ คือไม่ว่าเราจะอยู่หน้าไหนนะคะ อยู่หน้าเว็บอะไรนะคะ ถ้าเราอยากจะเขียนหรือวาดลงไปเลย แทนที่เราจะ capture หน้าจอแล้วก็ต้องมานั่ง edit อีกนะคะ คราวนี้ไม่ต้องค่ะ เขียนหน้าจอได้เลย อันนี้คือแคปมาแล้วเรียบร้อย เราสามารถเซตที่ปากกาได้นะคะ ว่าอยากจะได้สีอะไรหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือสมมติอยากจะเขียนการ์ดให้เพื่อน อยากจะเขียนอะไรให้เพื่อนนะคะ ก็คือสามารถทำได้เลย แล้วก็เซฟลงไปในแกลเลอรี่ อันนี้คือ1ฟีเจอร์หนึ่งจาก S Pen นะคะ สามารถของกล้องกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ กล้องเนี่ยมีความสามารถเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีอัพมาเพียบเลย ความละเอียดนะคะยังคงอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลักนะคะ ส่วนกล้องหน้านะคะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง ที่อยากจะให้ดูเลยนะคะ เมื่อกี้แบบได้มีโอกาสได้แบบว่าลองเล่นแวบๆแล้ว คือรุ่นนี้นะคะสามารถบันทึกเป็นไฟล์ RAW ได้นะคะ นี่ไฟล์ RAW อยู่ตรงนี้ค่ะคือแบบว่า เฮ้ย นี่คือมือถือนะคะ บันทึกภาพเป็นไฟล์ RAW จ้า แล้วก็ยังมีการควบคุมด้วยเสียงก็ Capture มา แต่พิเศษกว่านั้นคือ Capture เป็นกล้องหลัก กล้องหลักข้างหลังเนี่ยนะคะ สามารถพูด Capture และถ่ายภาพได้ เราต้อง setting กันก่อนนะคะ เลือกเสร็จปุ๊บนะคะ เหมือนเดิมคำว่า Capture Smile แล้วก็ Cheese นะคะ สามารถใช้ได้จากกล้องหลังนี้เลย คือแทนที่เราจะแบบว่าใช้กล้องหน้าถ่ายตัวเองใช่ปะอยากได้ความชัดคม 16 ล้านพิกเซล เลิศมาก เรามาถ่ายกันด้วยกล้องหลังกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ โอเค Capture เลิศมา ขออีกรอบนะคะ Capture เลิศสุดๆนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้ใครที่อยากได้ความชัดแบบคมชัดของกล้องนะคะ ไม่ต้องแบบว่าซื้อกล้องใหญ่แล้วใช้อันนี้เลย ก็ยังคงมีแบบโหมดฟุ้งฟิ้งเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่ มีการ setting ต่างๆเหมือนเดิมเลย แล้วก็มีโหมดที่มากขึ้น มีโหมด pro โหมดอะไรถ่ายเซลฟี่มุมกว้างนะคะ เยอะมาก ใครที่รักการถ่ายรูปด้วยมือถือ กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ รุ่นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนแบบงาน Unpack แล้วคือแบบว่าการเปิดตัวของเขานะคะ คือแบบทุกอย่างว้าว ว้าวว้าวว้าวหมดเลย คือ 21 สิงหาคมเนี่ยคาดว่าคนคงจะไปต่อคิวรอนะคะสำหรับ Note 5 ราคาได้ยินมาแวบๆ แต่ยังไม่ชัวร์เลยยังไม่กล้าบอกอะไรตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าฟีเจอร์ที่นำมาเสนอวันนี้มีเรื่องของกล้องมีเรื่องของ S Pen นะคะ แล้วก็พวกสเปคต่างๆนะคะ ติดตามได้ในเว็บไซต์ในรายละเอียดต่างๆ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่วันนี้ขอไปปลื้มปริ่มกับตัว Galaxy Note 5 กันก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย